ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เปิดกิจกรรม ชม ชิม ผลไม้อินทผลัมนนทบุรี สนับสนุนศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร นายสุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เปิดชม ชิม ผลผลิตอินทผลัมนนทบุรี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตอินทผลัมและผลไม้ของจังหวัดนนทบุรี ณ ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร อำเภอบางใหญ่ สวนป่ามี เก้าสิบแปด ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายวิทยา ชพานนท์ นายอำเภอบางใหญ่ หัวหน้าส่วนราชการ ประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรี เกษตรจังหวัดนนทบุรี ประธานศูนย์เรียนรู้ พร้อมด้วยสื่อมวลชน และเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมงาน โดยนายสุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวว่า จังหวัดนนทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพ และมีราคาสูงหลายชนิด นอกจากทุเรียนเมืองนนท์แล้ว ยังมีกระท้อนห่อบางกลาง และผลไม้อื่นๆ ซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ทั้งในและนอกประเทศ โดยจังหวัดนนทบุรีได้มีนโยบายยกระดับสินค้าเกษตรให้มีความปลอดภัย มีคุณภาพและได้มาตรฐาน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคภายใต้แบรนด์นนทบุรีการันตี ซึ่งเป็นอินทผลัม เป็นหนึ่งในสินค้าเกษตรที่ได้รับมาตรฐานดังกล่าว ถึงแม้ว่าอินทผลัมจะมีจำนวนพื้นที่ปลูกในจังหวัดไม่มาก แต่มีมูลค่าการจำหน่ายสูง สามารถจำหน่ายได้ทั้งผลสดและต้นพันธุ์ สำหรับการจำหน่ายผลสดสร้างรายได้ปีละหนึ่งครั้ง ราคาขายของผลผลิตเฉลี่ยอินทผลัมสดอยู่ที่ ห้าร้อย ถึง หกร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ ในช่วงฤดูกาล สี่สิบห้า วัน ถือว่าทำรายได้สูงให้แก่เกษตรกรที่ปลูกอย่างต่อเนื่อง สำหรับสวนป่ามี เก้าสิบแปด ได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดนนทบุรี ผู้ที่สนใจสามารถมาท่องเที่ยวและชิมอินทผลัม รวมทั้งเรียนรู้วิธีการปลูกอินทผลัม นำไปสร้างรายได้เป็นอาชีพได้ นางธมนทัศน์ทัพพระจันทร์ เกษตรจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า จังหวัดนนทบุรีมีพื้นที่การปลูกผลไม้จำนวน สองพั พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ เกษตรกร เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน โดยเฉพาะอินทผลัมมีการปลูกทั้งจังหวัดเพียงจำนวน เจ็ดสิบสอง ไร่เศษ เกษตรกร สิบเอ็ด ครัวเรือน สำหรับอำเภอบางใหญ่ มีพื้นที่จำนวน ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ไร่ เกษตรกร สาม ราย แม้พื้นที่การปลูกไม่มาก แต่ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสูง อินทผลัมจัดเป็นพืชตระกูลปาล์มชนิดหนึ่ง มีการปลูกอย่างหลากหลายสายพันธุ์ เช่น สายพันธุ์บาฮีเหลือง สายพันธุ์บาฮีแดง สายพันธุ์ คารัส สายพันธุ์ โคไนซี่ เป็นต้น สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีในเขตที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้ง ปัจจุบันได้รับความนิยมเนื่องจากเป็นผลไม้ที่มีความอุดมไปด้วยวิตามินและไฟเบอร์ ให้พลังงานสูง ช่วยลดอาการอ่อนเพลียและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายได้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุเทพที่เริ่มเอาอินทผลัมมาสักสี่ห้าปีที่แล้วแล้วส่งเสริม จริงๆแล้วเป็นพืชที่มีโอกาสนะครับ การตลาดดีราคาค่อนข้างดี ผมก็คิดว่า เราไม่ได้จำเป็นต้องปลูกทุเรียนทุกหมดนะครับ อินทผลัมก็เป็นพืชหนึ่งที่คิดว่าจังหวัดเกษตรกรรวมถึงเกษตรจังหวัดเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เริ่ม เข้ามาดูแล้วส่งเสริมนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเรามีผู้นำทางด้านอินทผลัมที่ค่อนข้างแข็งแรงคือพี่สุเทพนะครับ วันนี้ได้เป็นต้นแบบเป็นโมเดล ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ จะทำให้นนทบุรี ภาคเกษตรเล็กๆ ประมาณไม่เกินแสนไร่ แต่อยากจะใช้คำว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ก็คือมีสินค้าเกษตรที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็ยืนยันครับตะกี้ได้ลองชิมดูแล้ว ก็คือรสชาติดีมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็ส่งออก ส่วนหนึ่งก็ เผื่อแผ่พี่น้องชาวนนทบุรีและชาวไทยทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมได้ชิมชมกันนะครับ แล้วก็อยากอยาก อยากแนะนำนะครับ เกษตรกรที่ยังมีพื้นที่และคิดว่ามีแรงจูงใจ ในการที่จะร่วมนะครับ เรามีเกษตรจังหวัดแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ที่ดี มาช่วยในการขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกภาคส่วนครับ ขอบคุณพี่สุเทพ ขอบคุณเกษตรกร ขอบคุณหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสื่อมวลชน นะครับ ที่ได้เผยแพร่กิจกรรมดีๆเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนรวมถึงชาวนนทบุรีได้ทราบกัน ขอบคุณ
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน